สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ชื่อว่า smarthome ครับ ดูจากตรงนี้ครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำนี่คือ หมู ชีสเบอร์เกอร์ ใส่ชีส
อันนี้ไม่มีชีสลูกเดี๋ยวเราต้องใส่เอง
อ๋อ
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเอาตะ
ตะแกรงอันนี้เนาะ
ตะแกรงใส่เข้าไป
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราหมูใส่เข้าไปนะครับ
เดี๋ยวเราเอาหมูใส่เข้าไปนะครับ แล้วตอนนี้เราแกะ ชีสเบอร์เกอร์
หมูทงคัตสึลูก
หมูทงคัตสึ ที่ที่ยังแข็งอยู่ เราจะใส่ลงไปในนี้นะครับ
โอเคใส่เลยครับ
อืม
อย่าให้เกล็ดขนมปังหลุดนะลูก ค่อยๆจับ จับเบาๆวางเบาๆ โอเค
อ่า
เรียบร้อย
เลยนะครับ อืม
แน่นไหมลูก โอเค
อ่า
เริ่มแล้ว เราจะใช้ความร้อนที่หนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อย องศาครับ
สองร้อยยี่สิบองศานะครับ
อ่าสองร้อย อ่าได้แค่สองร้อย แล้วก็ทั้งหมดลองสิบห้านาทีก่อนแล้วกันลูก
ลอง
โอเคอ่ะ
นี่ครับ
แล้วก็สตาร์ทลูก
อืม
สตาร์ทคือไหนอ่ะ เอาแค่สิบห้านาทีนะลูก
โอ เค
โอเค อันนี้มันก็เหมือนแบบแนะนำเมนูป้าว่า อันนี้เป็นของมัน กุ้ง เค้ก ไก่ หมู เราต้องใช้อันนี้สองร้อยนะ
อันไหนเนาะ
อ่ะ โอเค วันนี้เราที่เราจะทอดหมูนะคะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่สองร้อยองศา แล้วก็ยี่สิบนาทีอันนี้เป็นการแนะนำของเครื่องรูปน่องไก่
ยี่สิบนาที
ตรงนี้
น่องไก่อยู่นี่
อืม โอเคอ่ะ เริ่มสตาร์ทได้ครับ
เออสตาร์ทตรงไหน ตอนนี้เรากดเข้าไปแล้วนะครับ
โอเคพอ
เดี๋ยวรอสักครู่
เครื่องทำงานมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ
ตอนนี้ยี่สิบนาทีอยู่
หมุนหมุนหมุนอยู่เหมือนเครื่องซักผ้า
ไม่ใช่แค่กับเครื่องซักผ้านั่นแหละ แต่เขาตอนนี้สิบนาทีแล้ว ลองเปิดออกมาดูนะครับ
โอ้ มันยังไม่สุกสักทีเดียวเนาะมัน
ยังไม่สุก เพราะว่ายังไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ
อ่าโอเคงั้นเรากลับด้านนะ
ลอง ลองกลับด้าน โอเค